สวัสดีครับมิสเตอร์เอิร์ธฮอลโล วันนี้ครับเอิร์ธก็จะมาเอ่อกับกับรายการตำนานผีทั่วโลก และตอนนี้เราก็ถึงกับช่วง ฆาตกรดีเด่น เย่ช่วงฆาตกรดีเด่นในวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อฆาตกรของประเทศไทยที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับและเขานั่นก็คือ ซีอุย ซีอุยนะเป็นฆาตกรที่โหดมากๆเลยนะครับ ก็เรื่องราวมีอยู่ว่า ซีอุยเป็น คนไทย เอ้ยเป็นคนจีน เขาได้ตอนเด็กๆเขาจะโดนเพื่อนแกล้งบ่อยๆ จะโดนเพื่อนแบบเพื่อนที่ตัวใหญ่กว่า ซึ่งซีอุยเป็นเด็กตัวเล็กๆ ก็จะโดนเพื่อนตัวใหญ่แกล้งคราวนี้ก็เลยมีคนมาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเธอกินเออเนื้อคนอ่ะ กินหัวใจคนแล้วก็กินตับคนอ่ะ จะทำให้เธอมีพละกำลังเยอะขึ้น ซีอุยก็เลยจำจนต่อ จนในที่สุดมีวันหนึ่งเกิดสงคราม ซีอุยก็เลยไปช่วยรบ แล้วคราวนี้เพื่อนทหารตายหมดเหลือซีอุยแค่คนเดียว ก็เลยทำการหั่นเนื้อ หั่นตับและหัวใจ เอามาต้มกิน ซีอุยได้ลิ้มรสกับความที่อร่อย ในที่สุดซีอุยก็เลยมาอยู่ที่ประเทศไทย ศพรายแรก เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซีอุยได้ไปเจอก็เลยได้จับเด็กคนนั้นโดยการกัดคอกัดคอนะ เพื่อแบบให้เด็กเจ็บแล้วก็จะฆ่าให้ตาย แต่เด็กตะโกนเสียงดังจนมีชาวบ้านมามาเรียกจนทำให้เด็กคนนั้นก็เลยหนีรอดไปได้คนแรก แต่ปัจจุบันผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าปีแล้ว อายุห้าสิบกว่าปีแล้ว อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครแหละ แต่เอิร์ธก็ไม่รู้จักชื่อเขา อ่ะ แล้วก็เป็นรายที่สองซีเป็นรายเป็นศพของผู้หญิงเหมือนกัน ซีอุยได้ทำการฆาตกรรม เด็กผู้หญิงคนที่สอง ซึ่งคนนี้ไม่สามารถรอดได้ โดยการโดนผ่า แล้วก็แล่เนื้อกิน และในเวลาต่อมา ก็ได้ไปทำการสังหารเด็กคนที่สาม เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็ไปสังหารเด็กคนที่สี่ ห้า หก เป็นผู้หญิงหมดเลยหกคน แต่คนที่เจ็ดนี้เป็นคนผู้ชาย ก็คือซีอุยในการหั่นแบบเป็นเงี้ยชีสแล้วก็แหวกมาเงี้ยชีสแบบ หั่นแบบมืออาชีพเลย ก็คือว่าหลายคนแล้ว หั่นแต่ความโชคร้ายก็คือว่ามีชาวบ้านแถวนั้นได้มาพบเห็น จึงช่วยกันรุมกระทืบแล้วก็จับซีอุยไปส่งตำรวจได้แล้วและในที่สุดศาลก็สั่งประหารชีวิตซีอุยโดยการยิงเป้า ปิ้ว ยิงเป้า ปึ้งตาย ปัจจุบันนี้ซีอุยก็ยังถูกเก็บดองไว้ครับที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหุ่นตัวสีเหลืองๆนะฮะน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะครับ ก็ไปรับชมกันได้ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ และสำหรับวันนี้ครับกับรายการตำนานผีทั่วโลกช่วง ฆาตกรดีเด่นก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย